อ๋อนี่ตำรวจหรือกอริลลาเนี่ยอะไรเนี่ยมาอยู่อะไรบนนี้เนี่ยเรากดเล่นเลยดีกว่าเอา แง่เราติดคุกกันอีกแล้วล่ะเนี่ยพวกเราใช่ใช่ใช่ทำไมเราติดคุกกันตลอดเลยอะครับคุณต่อตอปิโดไม่รู้สินะแต่ว่านะพวกเราถนัดการแหกคุกกันมากเลยดูฝั่งนู้นก็ติดกันใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมเราติดมากี่วันแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนได้แล้ว <laughs> โอ้เนี่ยโซยมาม่ากันอยู่เลยพวกเราปะแหกคุกกันต่อดีกว่าเราสบายมากโอ้เล่นมาทุกด่านแล้วเป็นยังไงล่ะอ้าวทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยววืบ นี่เป็นไงวนมาที่เดิมได้ด้วยน่าอัศจรรย์สุดๆไปเลยโอ้โหแหกคุกแล้วกลับมาที่เดิมได้ <laughs> โอเค อันนี้เราต้องไปทางนี้นะครับตามฉันมาเลยนี่เราต้องออกทางนี้ถึงจะแหกคุกได้ตามลูกศรนี้ไปแล้วก็สามารถกดสวิตช์อ่าไปกระโดดจำอ้าวฟืบโอ้โหแกรนนี่นี่ชินมากๆเลยเย่ฉันกระโดดบ่อยดูปึ๊บกระโดดปึ๊บอ่าโอเคกระโดดมาทางนี้โอ้โหทางข้างหน้า มืดเหมือนกันนะเนี่ยขึ้นบันไดเร็วเปิ๊บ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 ขึ้นมาได้แล้วอุ๊ยอันนี้ต้องกระโดดใช่ไหมฟึบกระโดดหลบเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บนี่สบายมากแล้วก็ซ้ายขวามาทางขวานะครับขึ้นท่อตรงนี้ไปเลยข้างล่างเป็นใบพัดโอ้แล้วก็มาทางนี้ปึ๊บไปฝั่งโน้นใช่ไหมอ่าแล้วก็ลงไปโอเค ปึ๊บกระโดดแล้วก็ลงนี่แล้วก็ขึ้นขึ้นตรงนี้ปึ๊บอ่าแล้วก็มาทางนี้นะครับมีไอเทมด้วยเราไม่ใช้นะครับเราไปแบบตัวเพียวๆเลยซ้ายขวาเออซ้ายขวาอ่ะซ้ายแล้วกันมาทางนี้แล้วก็ลงท่อปึ๊บอ๋อ <laughs> เดี๋ยวมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยกับดักพวกเราเราต้องไปทางขวาโอเคอันนี้คงไม่ใช่แล้วโอเคมาได้แล้วโอ้มีปืนฉีดน้ำด้วยมาฝั่งนี้เลเซอร์มาฟืบผ่านมาได้กระโดดโอ้เดี๋ยวมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกจับตัวให้ได้เจ้าต่อตอปิโดแกรดี้และครูบอดี้โอ้เราต้องหนีแล้วไม่ได้แล้วฟืบไปให้ไกลเลยแกรดี้เร็วเอาแกรดี้เป็นไรอะแง่ฉันตัวทำไมแบบว่าวิ่งอยู่กับที่เนี่ยเอาแกรดี้หลุดหรือเปล่า <laughs> อ่ะไปกันต่อนะครับฟืบฟืบกระโดดโอ้ยดูมีคนมองเราด้วยอ่ะอยากจะแหกคุกละสินี่ตามฉันมาสินี่มาทางนี้อุ๊ย โอ้รู้สึกว่าคุณตำรวจกำลังหลับอยู่นี่สวัสดีคุณตำรวจเอ้าทำอะไรเนี่ยอ้าวไม่เฝ้าเหรอโอ้โหมาหลับได้ยังไงเนี่ยโอ้แต่ก็ดีแล้วนะครับสบายใจนะครับสามารถแหกคุกได้อย่างง่ายดาย <laughs> ฟืบกระโดดนี่มาทางนี้ชึบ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 อ่าฟึบมาทางนี้นี่ยังรอดอยู่นะครับ สวัสดีพวกนายอ่ะอยากจับมือใช่ไหมอ่ะจับมือนี่คนดังอ่ะเอาลายเซ็นด้วยมะแล้วก็กลับเข้าไปนะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับโอเคเอ่อซ้ายขวาทางนี้ปึ๊บมากระโดดข้ามปึ๊บโอ้ใครทำอะไรหกเนี่ยหกมาจากไหนข้างบนเหรอท่อฟืบอาจจะเป็นสารพิษก็ได้นี่กระโดดมาปึ๊บกระโดดข้ามกล่องนี้มาแล้วก็ลงท่อไปเลยปึ๊บโอ้โหเจอลาวา อือจึ๊บกระโดดนี่ยังกระโดดได้อยู่กระโดดได้อยู่เอ๊ะแต่รู้สึกแปลกๆแฮะเหมือนเราอยู่คนเดียวเลยไปไหนกันหมดเนี่ยครูบอดี้แกรนนี่ฟึบกระโดดได้ต่อฟึบอ่ะยังได้นะครับข้างล่างเป็นลาวาร้อนระอุเลยฟึบนี่ยังได้อยู่สบายสบายกระโดดขึ้นข้ามสะพานเป็นไม้เฮ้ยจึ๊บจึ๊บนี่เอาไม่ตกเหรอเฮ้ยฮึดฮึดฮึดอ่ะไม่เป็นไรนะครับยังได้อยู่ฟึบกระโดดมาแล้วก็เข้าท่อข้างหน้าไปเลยฟึบเข้าได้แล้วแล้วหลังจากนั้นเออปีนปึ๋งปึ๋งปึ๋งยังได้อยู่นะครับอย่าตกเชียวฟึบฟึบทางนี้โอเคลูกศรชี้มาให้เข้าท่อตรงนี้นะครับเข้าไปเลยปึ๋งเอาเอาเดี๋ยวเอาทำไมเข้าไม่ได้อ่ะเอาเดี๋ยวบั๊กเหรอเนี่ย ง่า อ่ะเข้าท่อมาแล้วนะครับสรุปว่าเซิร์ฟหลุดนะครับหรือว่าเน็ตเราหลุดนั่นเองนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในห้องน้ำแล้วโอ้โหฟืบกระโดดจึงจึงระวังลื่นนะทุกคนฟืบฟืบโอ้คุณยายแกรนดี้อ้าว โอ้ลื่นได้ไงเนี่ยแกรนดี้เดี๋ยวขอลองฟืบได้แล้วโอเคเออทางนี้ยังมีคนติดอยู่นะครับเราต้องมาทางนี้อย่างเดียวฟืบมาพวกเราชึบชึบมาทางนี้แล้วก็กระโดดปึ๊บอุ้ยอันนี้ยากอยู่ทางนี้ค่อยๆจึ๊ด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 นี่ไงแล้วก็ข้ามมาโอ้สบายมากแกรนนี่มาเร็วหลังจากนั้นเราก็ไปทางขวา โอ้น้ำโดนฉีดมาไม่ใช่สิน้ำฉีดมาใส่ตัวเราเนี่ยโดนอีกแล้ว <laughs> นี่เราเป็นโรคกลัวน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคนนี่ครับน้ำจะฉีดมาอย่างนี้ครับเราต้องรอฟึบโอเคตรงนี้รอดอ่ะไปต่อฟึบรอฟึบรอก่อนนะครับเราเป็นโรคกลัวน้ำทุกคนโอเคเราก็รอไปก่อนนี่เรียบร้อยโอ้ไม่มีใครรอเราเลยแกรนดี้นี่ฉันรออยู่ตรงนี้นี่ไงโอ้โอ้มาแล้วฟึบกระโดดนี้ใช่ไหมเฮ้ยจืดโอเคได้อยู่ฟึบฟึบฟึบนี่ต่อเนื่องนะครับข้างหน้าเป็นลาวาโลงยิมกลายเป็นลาวาไปแล้วฟึบแล้วก็ปีนบันไดฟึบลงมาตรงนี้ฟึบนี่นี่แล้วก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติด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 กระโดดข้ามโอเค ยกดัมเบลเหรอเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บขึ้นมาได้แล้วข้างหน้าคือเลเซอร์กระโดดข้ามแล้วก็กระโดดข้ามโอ้โหที่นี่ซับซ้อนมากพวกเราแล้วก็ข้างหน้าน่าจะเป็นเอ่อข้างนอกแล้วมั้งโอ้นี่ไงตำรวจเต็มเลยฟึบระวังฟึบหลบตรงนี้เราต้องแหกคุกออกไปจากตรงนี้ให้ได้ฟึบหลบได้โอเคฟึบแล้วก็หลบส่องเราไม่ได้หรอกคุณตำรวจอุ้ยดูข้างหน้านั่นสิข้างบนนั่นคิงคองตำรวจหรือเปล่าคุณตำรวจหัวโล้น <laughs> เออทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้กับระเบิดเหรอฟึบหลบได้สบายอันนี้ห้ามโดนอย่างเดียวใช่ไหม นี่ปุ๊บมาแล้วข้างหน้าเป็นตารางหมากฮอตฟึบกระโดดนี่จุ๊บสลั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 บแบบเบรกแดนเบรกแดนเบรกแดนนี่แล้วก็ขุดมาตรงนี้รอดแล้วเออเอ๊ะเดี๋ยวจะอาจจะโอ้ยมาแล้วนั่นไงโอ้ยเจอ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 จะจุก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 มาทางเออจะจุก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 เออจะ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 ถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้ยคอยยังชั่วแบร่เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่เลยนี่นะเดี๋ยวนะเอ้าครูบอดีเห็นไหมอ่ะเห็นตำรวจหัวโล้นเมื่อกี้ไหมหายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ยังตามมาติดๆอยู่เลยอ่ะโอเคสว่างแล้วเหรอฟึบขึ้นบันไดอ่ะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฟึบขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ปีนตึกขึ้นไปเอาไม่มีให้ปีนละมาทางนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปเดี๋ยวนะปีนให้ตรงก่อนฟึบอ่าขึ้นมาได้แล้วน่าจะมีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าลูกศรชี้มาทางนี้เหรอฟึบอ๋อปีนท่อขึ้นไป นี่แล้วก็วิ่งนั่นไงตำรวจสุดโหดปึ๊บวิ่งไปฟืบกระโดดนี่กระโดดฟืบกระโดดจืดจืดนี่กระโดดข้ามฟืบ speed แบบโซนิก speed แบบโซนิกโซนิกนี่ นี่โซนิกเรียกพี่ฟืบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยฟืบอ่ะยังได้อยู่ขึ้นบันได โอเครอดแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาในที่สุดก็ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ยจำนี่ครับเป็นไงล่ะเย้ โอ้ในที่สุดเราก็ผ่านด่านนี้จนได้นะครับอ่ะดูรอบๆตึกเยอะมากนะครับนี่อ่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยดูโอ้โหเจ้าตำรวจสุดปวดนะครับอยู่ตรงโน้นคูบาเดะอ้าวแล้วแกเนี่ยกำลังมาครับคุณยายกำลัง speed มา แง่ฉันมาแล้วโอ้มาพร้อมหน้าพร้อมตาในที่สุดเราก็แหกคุกออกมาได้นะครับจากตำรวจหัวโล้นคนนั้นสุดเกรียนนะครับโอเคสำหรับคลิปหน้าใครเอ่ออยากจะติดตามชมหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถติดตามต่อตอปิโดได้นะกับเหล่าพวกพ้องของพวกเรานะครับแกรนนี่คูบอดี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย